EP สิบ หลักร้อย สิบหก พฤษภาคมมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ คลิปนี้มาเจอกันเป็น อี พี ที่สิบ ในช่วงต้นคลิปจะมาว่ากันด้วยเลขดับหลักร้อย เพื่อประหยัดต้นทุนกันก่อนนะคะ และมาต่อกันด้วยเลขเด่นหลักร้อย เพื่อเป็นแนวทางในการคัดตัวเลือกที่น่าจะมาในหลักร้อยของวันนี้ค่ะ สำหรับสรุปงวดสองพฤษภาคมงวดล่าสุด ดับหลักร้อยสูตร บี บี เค เค ดับผิดหนึ่งสูตรค่ะ เอาละค่ะ มารับชมกันต่อสำหรับงวดนี้งวดสิบหกพฤษภาคม แต่ก่อนจะไปรับชมก็เหมือนทุกครั้งนะคะ มาฟังคำเตือนกันก่อนค่ะ วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แอล หก และ เอ็น สาม เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เริ่มเก็บข้อมูลที่แนวทางเลขดับลดต้นทุนแนวทางแรก ที่เลขดับหลักร้อยสูตรอมตะ สถิติมีมาอย่างยาวนานหลายปี สำหรับผลงานล่าสุดให้ดับติดต่อกันมา ยี่สิบเก้า งวด ผลงานในงวดสองพฤษภาคม ให้เลขดับหลักร้อยเลขสี่ ปรากฏว่าผลรางวัลออก สามแปดแปด ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดนี้ งวดสิบหกพฤษภาคม ดับหลักร้อยสูตรอมตะ ให้เลขดับหลักร้อยได้แก่ดับเลขหก และมาต่อกันด้วยเลขดับหลักร้อยสูตร เค สี่ สูตรนี้ลงช่องมาได้ ยี่สิบสี่ งวด สถิติมีดับผิดหนึ่งงวดค่ะ สำหรับผลงานในงวดที่เพิ่งผ่านมา สอง พฤษภาคม สูตร เค สี่ ให้ดับหลักร้อยเลขห้า ปรากฏว่าผลรางวัลออก สามแปดแปด ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดนี้ งวดสิบหก พฤษภาคม ดับหลักร้อยสูตร เค สี่ ให้เลขดับหลักร้อยได้แก่ดับเลขหก มาต่อกันที่แนวทางเลขดับหลักร้อยหงฟ้า เก็บสถิติมาได้ สิบเก้า งวด ดับผ่านตลอดทุกงวดค่ะ สำหรับผลงานในงวดสองพฤษภาคมที่เพิ่งผ่านมา ให้เลขดับหลักร้อยเลขห้า ปรากฏว่าผลรางวัลออก สามแปดแปด ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดนี้งวดสิบหกพฤษภาคม ดับหลักร้อยหงฟ้าให้ดับเลขศูนย์ มาต่อกันที่เลขดับหลักร้อยอาจารย์ปัง เก็บสถิติมาสิบแปดงวดดับผ่านตลอดทุกงวดค่ะ และผลงานในงวดสองพฤษภาคมที่เพิ่งผ่านมาให้เลขดับหลักร้อยเลขห้าปรากฏว่าผลรางวัลออกสามแปดแปดดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดนี้งวดสิบหกพฤษภาคม ดับหลักร้อยอาจารย์ปังให้ดับเลขสอง มาต่อกันที่เลขดับหลักร้อย @ดาว สำหรับงวดก่อนปรากฏว่าผลรางวัลออกสามแปดแปดดับผ่านนะคะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดนี้งวดสิบหกพฤษภาคมให้เลขดับหลักร้อยตัวแรกคือเลขศูนย์ ตัวที่สองดับเลขหก สูตรเดิมดับเลขสี่นะคะ ขอแจ้งให้ท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมทราบว่าบางสูตรที่หายไปนั้นเป็นสูตรที่ดับผิดสองงวดนะคะทีมงานไม่ได้นำมาคำนวณแล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับสูตรเลขดับหลักร้อยของวันสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปแนวทางเลขดับหลักร้อยบนสูตรที่น่าติดตามแอดมินสรุปตามนี้ค่ะ มีสูตรดับหลักร้อยอมตะ ให้เลขดับหลักร้อยเลขหก สูตร เค สี่ ให้เลขดับหลักร้อยเลขหก หงฟ้าให้เลขดับหลักร้อย อาจารย์ปังให้เลขดับหลักร้อยเลขสอง หลักร้อย @ดาว ให้เลขดับหลักร้อยเลขศูนย์ หกและสี่ สรุปเลขดับหลักร้อยของวันนี้สิบหกพฤษภาคม ได้เลขดับที่เลขหก ศูนย์ สอง สี่ เก็บข้อมูลมาถึงตรงนี้แอดมินจะพาไปรับชมสถิติเลขหลักร้อยบนที่ออกหลักร้อยงวดสิบหกพฤษภาคมในรอบสิบปีกันค่ะ สำหรับเป็นอีกแนวทางในการวิเคราะห์เลขหลักร้อยจากการเทียบข้อมูลสถิติย้อนหลังไปดูกันเลยค่ะว่ามีเลขไหนออกบ่อยน่าสนใจและก็น่าติดตามกันบ้าง ตั้งแต่งวด สิบหก พฤษภาคม ปี ห้าเจ็ด จนมาถึงงวด สิบหก พฤษภาคม ปี หกเจ็ด จากสถิติเลขหลักร้อยบนที่ออกในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม ย้อนหลัง สิบ ปี ก็พอจะเห็นแนวทางเลขเด็ดเลขมาบ่อย ในหลักร้อย เลขที่ออกซ้ำกัน ดังนี้ค่ะ จากสถิติจะเห็นได้ว่าเลข ห้า ออกซ้ำกันถึง สาม ครั้ง และเลข สอง กับ หก ออกซ้ำกัน สอง ครั้ง ในส่วนของเลข สี่ เจ็ด แปด เก้า ออกเพียงแค่ หนึ่ง ครั้งค่ะ ถ้านำไปเทียบกับเลขดับหลักร้อยในช่วงต้นคลิป ที่สรุปให้ดับเลข หก ศูนย์ สอง สี่ ก็จะมีเลขเด่นหลักร้อยที่น่าสนใจเป็นพิเศษ นั่นก็คือเด่นที่สุดคือเลข ห้า แนวทางนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปกันอีกแล้วนะคะ เรามาเก็บข้อมูลหลักสิบและหลักหน่วยกันต่อในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ